สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่16มีนาคม2565นะคะก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่15มีนาก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะวันที่15มีนานะคะพี่น้องจะให้เด่นรอบเช้า5และ4นะคะบนมา511นะคะ5มาหลักร้อยนะคะพี่น้องคะล่าง26นะคะคู่ไม่มานะคะพี่น้องรอบบ่ายนะคะจะให้เด่น6และ5นะคะบนมา6 4 8ล่าง63นะคะเข้า6นะคะพี่น้องคะคู่63ใจไม่ได้จับให้นะคะแต่บางคนก็น่าจะเข้านะคะแล้วแต่นะคะพี่น้องคะแล้วแต่คนนะคะคนชอบไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะค่ะเรามาต่อวันที่16มีนาคม2565ค่ะพี่น้องคะวันที่16มีนานะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่15มีนามาคำนวณนะคะจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะของรอบเช้านะคะ3ตัวบน511นะคะ2ตัวล่าง26นะคะ5บวก1บวก1บวก2บวก6ได้15นะคะพี่น้องลบ1เหลือ14ลบ1เหลือ13ค่ะจับตัวเด่นนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่4และ3ค่ะพี่น้องค่ะ4และ3นะคะจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ4นะคะใจมัก4หาพี่น้อง4 5นะคะ4 8 4 9 4 1 4 2 4 6นะคะ43 34อยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องคะ34ค่ะ35 31 32 36นะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะมาดูรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่15มีนาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้องไม่ได้เขียนไว้นะคะเขียนตอนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะมีนา65นะคะ รอบบ่ายนะคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน6 4 8นะคะ2ตัวล่าง6 3นะคะพี่น้อง6บวก4บวก8บวก6บวก3นะคะได้27ค่ะลบ1เหลือ26ลบ1เหลือ25นะคะจับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่6และ5นะคะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ6นะคะใจมัก6 4ค่ะพี่น้องค่ะ6 4นะคะ6 3 6 8 6 5 6 2ค่ะ5นะคะพี่น้องค่ะ5 3ค่ะ5 4 5 8 5 2 5 7 5 1นะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่4และ3นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่6และ5นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะก็ฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ